เคล็ดลับการพัฒนาตัวเองด้วยการ post Facebook เห็นได้ยินหัวข้อแล้วก็ชักสงสัยแล้วว่าเอ๊ะเนี่ย แค่การโพสต์ Facebook มันช่วยพัฒนาตัวเองได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าเห็นคนที่เล่นเฟซมากมายนี่ หลายคนเนี่ย เล่นไปก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลย ก็เห็นแต่มีเรื่องทะเลาะกันบ้าง หาเรื่องกันบ้าง มีคนเกลียดกันเดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวลบอะไรกัน ที่เห็นข้อดีคือสำหรับคนเล่น Facebook คือก็เห็นคนที่เป็นเพื่อนกันเพื่อนเก่า สมัยเด็กๆที่เคยเรียนโรงเรียนเดียวกันเพื่อนชั้นประถมมัธยมเนี่ยก็ได้มาเจอกันในเฟซได้คุยกันบ้าง แล้วก็ที่เห็นเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือคนที่มีความคิดคล้ายๆกันมีอุดมการณ์ อะไรต่างๆเนี่ย ได้มาเจอกันได้รวมตัวทำงานพวก จิตอาสาร่วมกัน หรือ รณรงค์รับการบริจาคช่วยเหลืออะไรสักอย่างหรือว่าทำกิจกรรมทำดีเพื่อพ่อด้วยกัน เนี่ยข้อดีของ Facebook ก็ที่คนเห็นก็จะมีอย่างนี้ แล้วบอกว่าการโพสต์ Facebook จะมาใช้พัฒนาตัวเองเนี่ยมันมันทำได้จริงๆหรือเปล่า ถ้าจะดูอย่างให้กันดีให้ดีแล้วครับ Facebook เนี่ยมันใช้ทำอะไรได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ จะดีไม่ดีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานใช้ Facebook ของแต่ละคน บางคนใช้ Facebook ใช้เพื่อระบายอารมณ์เหมือนถังขยะอารมณ์ บางคนนั้นก็จะใช้ Facebook เป็นประโยชน์ต่อชีวิต เช่นเดียวกันถ้าเรารู้ข้อมูลเรามีความคิดที่ดีๆ เราก็สามารถจะนำความคิดนั้นมาพัฒนาตัวเองให้ชีวิตดีขึ้นได้ ถามว่าแล้วมีเคล็ดลับอะไรบ้างล่ะที่ว่า post Facebook ใช้ในการ พัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นเออมันมีจริงๆหรือเปล่า มีสิครับงั้นก็มาฟังกันเลยว่า เราจะใช้การโพสต์ Facebook นั้นมาพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ได้อย่างไรบ้าง เอ่อ สิ่งที่เราโพสต์ แล้วแชร์ลงไปใน Facebook นั้น มันสามารถทำให้เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ พัฒนายังไงบ้าง พัฒนาในเรื่องของความคิด ทัศนคติมุมมองการกระทำการเอาอย่างหรือว่าการเป็นต้นแบบต่างๆเทคนิคอันนึงที่อยากจะขอแนะนำก็คือใน Facebook นั้น มันจะมีส่วนหนึ่งที่ ที่ชื่อว่าวันนี้ในอดีตหรือว่า on this day ถ้าเราเข้าไปดูตรงนี้ใน Facebook มันจะมีดีหลายอย่างนะครับหรือว่าวันนี้ในอดีตเนี่ย ก็คือสิ่งที่เราโพสต์ เมื่อ วันนี้ของปีที่แล้วเนี่ย มันสามารถจะใช้พัฒนาตัวเราเองได้ วันนี้วันนี้ในอดีตใน Facebook ของเรานั้น ทำให้ได้ย้อนระลึกว่าเมื่อปีก่อนเนี่ยเราคิดอะไร เราทำอะไรไปไหนมาบ้างแล้วก็ไปกับใคร อันหนึ่งก็ทำให้เรารู้ว่า ปีที่แล้วเนี่ย เพื่อนที่เคยคุยกับเราบางคนนั้นบล็อกเราไปแล้ว เมื่อเปิดดูก็จะทำให้นึกออกว่าทำไมเราถึงต้องบล็อกคนคนนั้น วันนี้ในอดีตเนี่ยทำให้เรารู้ว่าวันครบรอบเรื่องราวบางอย่างในชีวิตเช่น ครบรอบสามปีที่เลิกคบเพื่อนคนนั้น ซึ่งเลิกคบแล้วสบายใจ หรือครบรอบหนึ่งปีที่เราได้ไปร่วมกิจกรรมนั้นหรือไปเที่ยวงานงานนั้นเช่นเราอาจจะเคยไปเที่ยว งานบุญบั้งไฟในปีที่แล้ว หรืออันที่สำคัญก็คืออาจจะครบรอบวันที่ซื้อของ เช่นซื้อรถซื้อตู้เย็นอะไรต่างๆถ้าเราได้โพสต์ถ่ายรูปอะไรไว้ หรืออาจจะได้เห็น ครบรอบวันเลื่อนชั้นเรียนของเด็กๆครบรอบวันที่ได้เจอกันครบรอบวันที่แต่งงาน การที่เราได้เห็นสิ่งที่เราโพสต์เราแชร์ ในวันครบรอบปีดูว่ามันมีประโยชน์อยู่ไหมว่า สิ่งที่เราคิดว่าเราเรา เราโพสต์ไปที่แล้วมาดูวันเนี้ย มันยังมีประโยชน์ กับเราไหมหรือว่ามันไร้สาระ มันไม่มีค่าเลยหรือเปล่าสำหรับในปีนี้ซึ่งตรงนี้เราจะได้ตรวจสอบว่า ตัวเราเองเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เราคิด เราทำเราอะไร ทำอะไรยังไง ตรงนี้เราก็สามารถจะตรวจสอบได้ว่า สิ่งที่ไร้สาระ ปีที่แล้วเนี่ยเราเลือกรับสิ่งที่ไร้สาระหรือว่าเราเลือกรับเรื่องที่มีประโยชน์ต่อชีวิตบ้าง เมื่อเราได้กลับมาทบทวนตัวเองดูจากวันนี้ ในอดีต ดูแล้วว่าอะไรที่มันไร้สาระ เราก็เลิกสนใจมันซะปล่อยมันไป เก็บเรื่องที่ดีๆมาใส่ชีวิตได้ บ้าง ง่ายๆแค่นี้แหละครับ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น จากการที่โพสต์ Facebook หรือว่าแชร์เรื่องราวใน Facebook ที่ทุกคนเล่นกันทุกวันนั่นเอง มันเป็นก็เป็นเป็นเหมือนการที่ตรวจสอบตัวเอง ว่าปีหนึ่งผ่านไปเนี่ย เราหันมามองเหมือนส่องกระจกตัวเองว่าปีที่แล้วเนี่ย สิ่งที่เราคิดว่ามันมีค่ามันมีสำคัญสำคัญที่เราโพสต์เมื่อปี หนึ่งปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเนี่ย เมื่อผ่านไปปีหนึ่งมาดูวันเนี้ย มันไร้สาระหรือเปล่ามันมีมันมีค่าไหมหรือมัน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 มีประโยชน์มาก เราก็ใช้ในการที่จะตรวจสอบตัวเองได้ ดังนั้นในก้าวเดินต่อไปในวันนี้วันพรุ่งนี้วันต่อๆไป เมื่อเราเห็นตัวเองในอดีตแล้วเราก็สามารถเลือกรับสิ่งที่ดีโพสต์สิ่งที่ดีแชร์สิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นประโยชน์ในชีวิต ของเราเองได้โดยที่จะมี Facebook นั้น เป็นตัวตรวจสอบ และนี่ก็คือเคล็ดลับง่ายๆ ในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้น ด้วยการโพสต์ Facebook